Sorry ass DJ.
สวัสดีค่ะชาวราศีกันย์วันนี้แม่หมอจะมาดูดวงประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 ให้กับชาวราศีกันย์ในเรื่องการงานการเงินโชคลาภสุขภาพและความรักนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องราวที่เป็นภาพรวมภาพกว้างเท่านั้นไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ซึ่งชาวราศีกันย์นั้นก็คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กันยายนถึงวันที่ 16 ตุลาคมโดยประมาณนะคะหรือถ้าใครทราบถึงลัคนาราศีก็สามารถดูได้ด้วยเช่นกันในเรื่องการงานการเงินโชคลาภสุขภาพและความรักประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 นะคะ ในเรื่องราวของชาวราศีกันย์นั้นนะคะ ดาวพระพุธเป็นตัวตนตนุลักษ์นะคะ ชาวราศีกันย์เป็นคนที่มีรูปร่างผอมบางคล้ายสตรีโตขึ้นก็จะอ้วนนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีจิตใจอ่อนไหวง่ายเซนซิทีฟนะคะแต่ว่าเป็นบางคนบางท่านเท่านั้นนะคะ บางคนก็อาจจะเป็นจิตใจที่มันไม่เหมือนกันแต่ละคน แต่รูปร่างก็อาจจะเป็นลักษณะคล้ายๆกันนะคะ ก็มีรูปร่างเป็นลักษณะผอมบางคล้ายสตรี จิตใจอ่อนไหวง่ายไวต่อความรู้สึกใจอ่อนฉลาดใบหน้ารูปไข่อุงตาคมโตขึ้นจะอ้วนชอบทำตามอารมณ์ใจรวนเรไม่แน่นอนนะคะ แต่อย่างไรก็ตามในช่วงจังหวะนี้ของเดือนพฤศจิกายนนั้นนะคะ คุณชาวราศีสิงห์ไม่ใช่ราศีกันย์นะคะก็เป็นคนที่มีรู้สึกว่าจะเป็นคนที่มีอำนาจบาตรใหญ่ หมายความว่าอาจจะเป็นเจ้านาย เป็นนายคน เป็นตำแหน่งหน้าที่การงานที่ใหญ่โตนะคะ เป็นตำแหน่งที่สามารถควบคุมคนงานได้หลายคน อาจจะเป็นเจ้าของบริษัท อาจจะเป็นหัวหน้าฝ่าย หัวหน้ากอง เป็นหัวหน้าของหน่วยงานต่างๆนะคะ สามารถที่จะบังคับบัญชาผู้ใต้บังคับบัญชาได้อย่างดีนะคะหรือถ้าผู้ชายได้ผู้หญิงแบบนี้เป็นภรรยาก็หมายความว่าอาจจะอยู่แทบเท้าของผู้หญิงคนนี้อยู่ใต้การบังคับบัญชาของภรรยาก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ หรือถ้าเป็นผู้ชายก็หมายความว่าผู้ชายคนนี้ก็อาจจะบังคับบัญชาฝ่ายหญิงให้ฝ่ายหญิงยอมศิโรราบโดยดีนะคะ ก็เป็นเรื่องราวของชาวราศีกันย์ในช่วงจังหวะนี้นะคะเป็นผู้หญิงที่มีความสามารถมาก infinity มีความรู้ความสามารถไม่รู้จบนะคะ เห็นไหมคะ infinity บนหัวนะคะ แล้วก็สามารถที่จะบังคับบัญชาสิงโตให้อยู่ แบบเชื่องเชื่องได้ด้วยตัวของชาวราศีกันย์เองนะคะ ด้วยตัวของชาวราศีกันย์เองนั่นเองนะคะ ซึ่งบางคนบางท่านนั้นในช่วงจังหวะนี้ก็อาจจะมีเงินมีทองเป็นเจ้าสัวเป็นเศรษฐีเป็นเศรษฐินีเป็น เรื่องราวของคนที่ทำธุรกิจแบบลักษณะของเป็นคนปล่อยเงินกู้หรือเป็นคนรวยมาตั้งแต่กำเนิดก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ หรืออาจจะสร้างขึ้นมาเองด้วยลำแข้งของตัวเองก็ตอนนี้ก็กลายเป็นเศรษฐีร่ำรวยมีเงินมีทองแล้วก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันสำหรับบางคนบางท่านนะคะ ชาวราศีกันย์นะคะ แล้วก็ชาวราศีกันย์บางคนบางท่านนั้นก็เป็นคนที่มีลักษณะของการที่บริหารจัดการในเรื่องของการงานได้ดีมากนะคะเป็นคนที่มีลักษณะของการที่เป็นลักษณะของการที่ทำงานราชการหรือทำงานประจำทำงานในบริษัทหรืออาจจะเป็นทำงานส่วนตัวบริหารกิจการของตัวเองนะคะก็แตกกิ่งก้านสาขา งานก็เริ่มงอกเงยเจริญรุ่งเรืองขึ้นแล้วนะคะสำหรับชาวราศีกันย์นะคะบางคนบางท่านนะคะ แล้วก็บางคนบางท่านนั้นก็ยังเป็นเด็กหนุ่มเพิ่งแตกพานอาจจะเป็นอายุประมาณ20 อัพนะคะชาวราศีกันย์เริ่มที่จะมีความรักแล้วนะคะเป็นความรักที่เพิ่งเริ่มต้นที่อาจจะชอบพอกับใครสักคนหนึ่งหยิบยื่นความรักให้กับใครสักคนหนึ่งนะคะแต่อายุก็เพิ่งแตกพานหนุ่มเพิ่งเริ่มหนุ่มนะคะก็มีความรักเข้ามาแล้วก็อาจจะหยิบยื่นความรักนี้ให้กับใครคนใดคนหนึ่งไม่รู้ว่าคนคนนั้นเป็นใครนะคะเดี๋ยวเราค่อยดูกันต่อไปนะคะว่าเป็นคนแบบไหนนะคะชาวราศีกันย์นะคะส่วนบางคนบางท่านนั้นนะคะชาวราศีกันย์ก็เป็นคนที่มีลักษณะของการที่เคยผิดหวังในเรื่องของความรักนะคะเป็นคนที่ยังฝังจำอยู่กับอดีตยังไม่ลืมเลือนยังฝังจำอยู่กับคนรักเก่านะคะแล้วก็คิดถึงคนรักเก่าด้วยซึ่ง ชาวราศีกันย์นั้นนะคะ ดาวปัตตานีคู่ครองคนรักก็เป็นดาวพระพฤหัสบดีซึ่งในช่วงจังหวะนี้ดาวพฤหัสบดีเดินพักเดินถอยหลังนั่นเองนะคะ พักถอยหลังตั้งแต่วันที่3ตุลาคมถึง13กุมภาพันธ์2568เพราะฉะนั้นชาวราศีกันย์ก็อาจจะคิดถึงคนรักเก่านะคะหรือคนรักเก่าอาจจะหวนคืนกลับมาก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะแต่คนคนนี้ชาวราศีกันย์คิดถึงคนรักเก่ามากเลยนะคะยังฝังจำอยู่กับอดีตไม่ลืมเลือนนะคะไม่ยอมที่จะเปิดใจให้กับใครที่เขาหยิบยื่นความรักให้มายังคงคิดถึงแต่คนรักเก่านะคะในช่วงจังหวะนี้เดิน ดาวปัตตานีคู่ครองคนรักซึ่งเป็นดาวพฤหัสบดีก็เดินถอยหลังด้วยเพราะฉะนั้นก็ยิ่งคิดถึงคนรักเก่าอยู่นะคะจนถึง13กุมภาพันธ์2568นะคะ แล้วบางคนบางท่านนั้นก็เป็นลักษณะของคนที่อาจจะมีเรื่องราวของการที่จะตัดสินใจในเรื่องราวต่างๆด้วยตัวของตัวเองนะคะเป็นเด็กลักษณะที่อาจจะมีเรื่องราวของอายุ20กว่านะคะเป็นเรื่องราวของการที่มีความจิตใจเป็นคนกล้าเป็นคนที่มีความไม่เกรงกลัวต่อสิ่งใดทั้งสิ้น รู้จักที่จะฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคด้วยตนเอง จะมีลักษณะของการที่เป็นคนมีลักษณะเป็นความเป็นตัวของตัวเองมีลักษณะตัดสินใจได้ด้วยตนเองไม่ต้องพึ่งพาใครนะคะแม้จะมีปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆเข้ามาก็จะแก้ไขปัญหาให้ตัวเองได้ด้วยตัวของตัวเองเช่นกันนะคะสำหรับบางคนบางท่านเท่านั้นนะคะแล้วบางคนบางท่านในช่วงจังหวะนี้นะคะก็มีงานเยอะมากต้องแบกรับภาระเป็นงานที่หนักที่เหนื่อยที่เครียดที่มันหนักหน่วงเหลือเกินเป็นงานที่เยอะมากสำหรับชาวราศีกันย์ในช่วงจังหวะนี้นะคะเป็นงานที่คุณต้องรับภาระแบบเยอะมากเลยนะคะเป็นต้องแบกรับภาระงานที่มันหนักหน่วงที่มันเหนื่อยที่มันแบบ ต้องใช้กำลังอาจจะใช้กำลังกายในการทำงานหรืออาจจะใช้สมองในความบริหารจัดการในเรื่องของการงานทำให้ก่อเกิดซึ่งความหนักเหนื่อยเครียดซีเรียสอะไรก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะแล้วบางคนบางท่านนั้นก็เป็นเรื่องราวของการที่อาจจะมีเรื่องราวของการที่มีความที่มันไม่ถูกตำนองคลองธรรมในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะอาจจะมีเรื่องราวของการที่เป็นไพ่ปีศาจไพ่ The Devil นี้หมายความว่าเป็นไพ่ที่มีลักษณะของความสัมพันธ์กับคนที่ไม่ใช่เจ้าของตนเองนะคะอาจจะเป็นเรื่องราวของคนที่สามเป็นชู้เป็นเรื่องราวของการพันธนาการในเรื่องของความสัมพันธ์กับ เรื่องที่มันไม่ถูกไม่ต้องไม่ควรผิดศีลข้อ3นะคะแต่ก็ยังผูกพันธนาการกันอยู่นะคะอาจจะเป็นเรื่องของวิบากกรรมในเรื่องของความรักที่คุณเคยสร้างเวรสร้างกรรมกันไว้ตั้งแต่อดีตชาติถ้าคุณจบได้ถ้าคุณตัดสินใจได้ถ้าคุณใจแข็งพอคุณถอยออกมานะคะเมื่อคุณถอยออกมาแล้วคุณจะได้เจอในสิ่งที่ดีกว่านะคะชีวิตของคุณก็จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นถ้าคุณทำอะไรที่มันไม่ผิดศีลธรรมโดยเฉพาะผิดศีลข้อ3ทำให้ชีวิตของคุณต้องดำดิ่งในเกือบหลายๆเรื่องเลยนะคะชีวิตของคุณจะเริ่มตกอับถ้าคุณไม่ถอนออกมานะคะแล้วก็บางคนบางท่านนั้นมีเรื่องราวของการเงินที่มันเริ่มตึงตัวแล้วมันหมุนเวียนไม่ค่อยทันแล้วในเรื่องของธุรกิจอาจจะจำเป็นต้องใช้เงินมาหมุนเวียนต้องกู้ยืมมาใช้หรืออาจจะใช้ในภายในครัวเรือนเรื่องรายจ่ายไปในครอบครัวอาจจะไม่เพียงพอต้องมีการหยิบยืมนะคะเงินมันเริ่มตึงตัวสำหรับบางคนบางท่านนะคะแล้วบางคนบางท่านนั้นก็คือหมายความว่าเป็นคนที่ทะเยอทะยานไขว่คว้าหาซึ่งความสำเร็จให้กับตนเองไม่ว่าจะมีปัญหาอุปสรรคใดๆทั้งสิ้นก็จะไม่เกรงกลัวก็จะ พยายามที่จะแก้ปัญหาให้ตัวเองแล้วก็ทะเยอทะยานในการที่จะไปมุ่งไปข้างหน้าอย่างไม่ย่อท้อไม่กลัวความลำบากไม่กลัวปัญหาอุปสรรคใดๆทั้งสิ้นนะคะนั่นก็คือเป็นชาวราศีกันย์ในบางคนบางท่านเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอให้ชาวราศีกันย์ทุกคนทุกท่านมีแต่ความสุขความโชคดีตลอดไปในทุกๆเรื่องนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ